ครับก็ ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับท่านอิทธิพล แล้วก็ท่านผู้บัญชาการภาค 8 ภาค 9 ผู้การศูนย์สืบนะครับก็มาร่วมกันประชุม ก็รับนโยบายท่านผบ.ตร.นะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ นักโทษชายแป้งนะครับให้มามอบตัว นะครับเพื่อ รับโทษตามกฎหมาย นะครับทางตำรวจเนี่ยอยากให้มามอบตัวโดยเฉพาะท่านผบ.นะครับ
แล้วในส่วนชุดปฏิบัติการวันนี้เราจะส่งกำลังขึ้นไป ช่วยชุดข้างบนอย่างไรบ้าง
ครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนถ่ายกำลังกันนะครับ ก็ปฏิบัติตาม รูทีนอยู่แล้ว ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แล้วในส่วนของตำรวจพิสูจน์หลักฐานที่เราเตรียมมานี่เราไว้ทำอะไรเพราะว่า
ก็พิสูจน์หลักฐานที่เราได้มาทั้งหมด
ยืนยัน
นะครับเพื่อใช้เป็น ประโยชน์ในการรูปคดี นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันทางวิทยาศาสตร์ นะครับในการที่จะดำเนินการตามกฎหมาย
แสดงว่าที่
ท่านรองครับจากปฏิบัติการ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับหลังจากประชุมมาถึงเช้าจนถึงวินาทีนี้ครับมีอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็เราก็พยายาม ประชาสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะท่านผู้การภาค 9 ก็คุยกับพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านในอำเภอนะครับว่าขอให้ถ้าเจอนะครับก็ขอให้มามอบตัว นะครับอย่าให้ความช่วยเหลือเพราะมันจะเดี๋ยวจะต้อง ผิดกฎหมาย
มีเบาะแสเพิ่มมาบ้าง
ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
มีการเคลื่อนไหวใดๆบ้างไหมครับเมื่อคืนนี้
ก็ ยังไม่มีนะครับก็คิดว่ายังอยู่บนเขา ก็ต้องขอบใจนะครับใน ส่วนหนึ่งที่เราได้มาเจอตัวนะครับผู้เกี่ยวข้องอะไรต่างๆก็ให้ความร่วมมือพอสมควรนะครับเราถึงมาเจอตัวได้
พยานวิทยาศาสตร์นะครับร่องรอยเลือดเนี่ยปรากฏไหมว่าเชิงประจักษ์เรียงว่า
ตอนนี้ยังขึ้นไปไม่ได้มันอยู่ในจุดที่มันมีการปะทะกันอยู่
ครับท่านครับในส่วนของทางราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์เขาจะเข้ามาช่วยเหลือในการจัดชุดไล่ล่ากับทางตำรวจหรือไม่อย่างไร
อ๋อท่านก็มาประสานงานอยู่ตลอดนะครับท่านก็สนับสนุนในเรื่องอาหาร นะครับเที่ยงนี้ท่านก็จะจัดข้าวกล่องให้ตำรวจ นะครับท่านก็มาให้ความร่วมมือกับเรา
อยากให้อธิบายโครงสร้างการทำงานระหว่างภาคระหว่างชุดทำยังไงครับ
ก็ท่านผบ.ตร.นะครับก็มอบหมายให้ผม นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วย เพราะว่ามันครอบคลุมภาค 8 ภาค 9 นะครับเพื่อเป็นการประสานงานแล้วก็มีชุดหน่วยต่างๆมาสนับสนุน เพื่อสะดวกในการสั่งการ นะครับ
ท่านต่อศักดิ์ได้กำชับให้กำลังใจอะไรกำลังพลมาเป็นพิเศษ
ครับท่านก็ฝากขอบคุณพี่น้องตำรวจนะครับที่ทำงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็เสียสละ นะครับประเด็นแรกประเด็นที่2ท่านก็เป็นห่วงนะครับก็ขอให้ พี่น้องตำรวจนะครับแล้วก็เพื่อนข้าราชการเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีอาวุธสงครามนะครับที่เรายึดได้ก็มีM4 แล้วนะฮะแล้วก็กระสุนจำนวนมากแล้วก็ยังทราบว่าเขาก็ยังมีอาวุธสงครามอยู่นะครับ ในที่ตัวเขา นะฮะก็อย่าต่อสู้เลย
ท่านครับ
นะครับให้มามอบตัว
วันนี้ท่าน
ตำรวจพอจะมีหลักฐานยืนยันว่าผู้ที่เคลื่อนไหวอยู่บนภูเขานั้นเป็นนายชวลิต ที่เราตามหาตาม ที่เป็นตกเป็นนักโทษของเรือนจำนครศรีธรรมราชจริง
ครับก็จากการพิสูจน์ทราบคิดว่า ไม่น่าจะผิดพลาด
ก็จะเป็นคนเดียวกัน
เป็นคนคนเดียวกัน
วันนี้ท่านต่อศักดิ์ออกมาสัมภาษณ์ว่ามีการปะทะแต่ว่า เป้าหมายเนี่ยไม่ได้ประสงค์ต่อชีวิตเนี่ยท่านได้กำชับ
คืออย่างนี้นะฮะคือถ้าเกิดเขาต่อสู้ เราก็ต้องป้องกันตัว ก็เป็นไปตามหลัก นะครับยุทธการ นะยุทธวิธีการปฏิบัติ ก็ผมถึงท่านผบ.ถึง พยายามส่งข้อมูลข่าวสารทางการปฏิบัตินะครับทางสื่อมวลชนทางพี่น้องประชาชน รวมทั้งในอำเภอผู้ใหญ่บ้านให้มามอบตัวเถอะจะได้ไม่เกิดการสูญเสีย นะครับเพราะเราอยากรับมอบตัวนะครับ ทางเรือนจำก็อยากให้มามอบตัว นะครับไม่อยากจะให้เกิดการสูญเสียแต่ถ้าเขาต่อสู้ขัดขืน นะครับแล้วมีอาวุธสงคราม นะครับก็เราก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันตัว ในการจับกุม
ตามยุทธวิธีของตำรวจคาดว่าจะได้ตัวผู้ต้องหาหรือนักโทษ
ครับ
ได้สักประมาณช่วงไหน
เราไม่กดดันครับ ครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราปฏิบัติตามยุทธวิธี จากเบาไปหาหนัก นะครับก็เนี่ยพยายามจะประชาสัมพันธ์ท่านผบ.ตร.ท่านต่อศักดิ์ก็พยายามบอกให้มามอบตัวก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับถ้ารับทราบหรือก็ชาวบ้านหรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับหรือติดต่อสื่อสารได้ก็ขอให้มามอบตัว นะครับตำรวจอยากจะรับมอบตัว